สำหรับปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจวายในคนอายุน้อยนะครับก็แบ่งออกเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเกิดจากผู้ป่วยอาจจะมีภาวะเรื่องของโรคหัวใจที่ไม่ทราบมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบหรืออาจจะมีภาวะหัวใจพิการแต่กำเนิดซึ่งผู้ป่วยไม่ทราบมาก่อนนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยโรคบางชนิดที่ไม่เกี่ยวข้องกับหัวใจนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคของต่อมไทรอยด์หรือโรคทางโลหิตวิทยาก็สามารถกระตุ้นทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันในผู้ป่วยอายุน้อยได้ครับสำหรับกลุ่มเสี่ยงในผู้ป่วยที่อาจจะเกิดโรคหัวใจวายเฉียบพลันได้นะครับมีหลายข้อด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงนะครับจากพฤติกรรมสูบบุหรี่นะครับเครียดอดนอนนอนน้อยนะครับรวมถึงในผู้ป่วยบางคนที่มีการใช้สารเสพติดที่มีกระตุ้นการกระตุ้นหัวใจมากไม่ว่าจะเป็นโคเคนแอมเฟตามีนหรือกัญชานะครับสำหรับวิธีการป้องกันแน่นอนครับเราต้องเริ่มจากการที่ไม่ใช้ยาก่อนนะครับสำคัญที่สุดก็คือการปรับพฤติกรรมนะครับโดยเพิ่มการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายที่ที่สำคัญก็คือต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนอกเหนือจากนี้เนี่ยปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นดื่มเหล้าสูบบุหรี่นอนน้อยและเครียดนะครับพวกนี้เนี่ยจำเป็นต้องลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ลงนะครับทำแค่นี้เองคุณก็จะห่างไกลจากภาวะโรคหัวใจวายเฉียบพลันได้ครับผมสุดท้ายนี้นะครับชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม TikTok โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนครับผม